สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับสัปดาห์นี้ฮะเราก็ยังอยู่กับการกินอาหารในแบบฉบับของวัยรุ่นในตำนานนะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบกินวาซาบิมากวาซาบิเนี่ย เขาบอกกันว่าเป็นพืชสมุนไพรครับวันนี้เรามีวิธีการกินวาซาบิในแบบฉบับของวัยรุ่นในตำนานนะครับโดยการ ผสมกับ นม วาซาบิแบบผง ใส่ลงไป ให้พอเหมาะครับผม นี่คือสูตรลดความอ้วนนะฮะ เรามาลดน้ำหนักกันแบบง่ายๆโดยการกินนมผสมวาซาบิครับ เฮ้ย ลองไปให้คนด้านบริเวณรอบๆออฟฟิศของผม กินกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หน้าตาดูหมองคล้ำนะครับ
ครับผม
ผมมีนมเพื่อสุขภาพมาให้กินครับผมลองกินดูครับ เทสละ ลองกินดูพี่ลองกินดู
อืม
อุ้ยตายแล้ว วันนี้พี่เอานมมาให้น้องๆดื่มครับเป็นนมเพื่อสุขภาพนะครับ กูตรงกูต้าน้องไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปฉีดน้องนมพี่เนี่ยกินแล้วหืมขาวยังกับหยวกกล้วย กินฮะคนละแก้ว เชื่อพี่อย่าไปดมครับกินเลย โอ้โห นี่นะฮะน้องสิวเสวที่ขึ้นนะฮะ กินแล้วจะลดนะครับ ได้ได้โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แพ้นมอ่ะ มันแพ้นมทันทีเลยมึง
ลองแดกดูครับน้อง ดูสีหน้าของน้องๆทุกคนครับแหมขอให้สุขภาพดีกันนะครับน้องและนี่ฮะ นมเพื่อสุขภาพสูตรวัยรุ่นในตำนานครับ ถ้าใครอยากสุขภาพดีนะฮะอยากสุขภาพแข็งแรง ลองกินดูครับ ผมอยาก